รู้จักอาหารห้าหมู่กันอยู่แล้วนะคะ โปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรต เกลือแร่ และก็วิตามินนะคะ ห้าหมู่นี้นะคะ แต่เรารู้หรือเปล่าคะว่าอาหารห้าหมู่ก็มีส่วนที่ห้ามเหมือนกัน ห้ามอะไรบ้างไปฟังกันค่ะ เริ่มจากนะคะ กิ๊กจะพูดจากคาร์โบไฮเดรตเนาะ ตามที่หนังสือคุณหมอบอกเลย ตัวนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มาแชร์หนังสือให้ความรู้จากคุณหมอเรื่องการชะลอวัยนะคะ คาร์โบไฮเดรตที่เราควรเลือกทานนะคะ จะเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ขัดสีค่ะ อย่างเช่นพวกข้าวกล้อง ข้าวโพด มันเผือกนะคะ รวมไปถึงผักผลไม้ต่างๆค่ะ หลีกเลี่ยงคาร์โบไฮเดรตที่เป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะคะ หลายคนเข้าใจว่าผักผลไม้นะคะ คือวิตามินกับเกลือแร่ แต่จริงๆผักผลไม้บางอย่างนะคะ ก็ให้คาร์โบไฮเดรตเช่นกันค่ะ แต่เราก็ต้องดูด้วยนะว่าผักผลไม้ที่เราทานค่ะจะต้องไม่ใช่ผลไม้ที่มีรสหวานจัดจนเกินไป อย่างเช่นมะม่วงสุกค่ะ ทุเรียนหรือว่าลำไยนะคะ ตัวนี้ก็จะส่งผลเสียกับร่างกายเราค่ะ ยิ่งหวานมากนะคะ ร่างกายเราก็จะยิ่งเสื่อมโทรมเร็วมากๆค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ กิ๊กฝากกดเพื่อนๆไว้ค่ะ